รูปเหมือนของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรให้ท่าน ได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้สมเจตดังเจตจำนงหมาย ขอเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกพระนาม ทุกพระองค์ที่เสด็จมาแล้ว โดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ได้ประกอบกระทำแล้ว ขอจงหลั่งไหลหล่อล้น ดังหนึ่งท่อธารถนอย่ารู้สิ้นสูญนา สัพพสิทธิพระวันตุเต พรสัพพะจงประสิทธิแด่พระเดชพระคุณ
เอ๊ะ มันก็จะพูดข้ามไป
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Dāna pāramī sampanno, muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīla pāramī paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mettā, mettā paramatthapāramī sampanno, mettā.